เพื่อนผมมาเล่น เราก็ต้องมาดูมันเล่นสักหน่อย
อะไรของ
ขอมาบอกว่าเขาบอกว่าเฮ้ยขอมาดูหน่อยเพราะว่ากูไม่อยากเสียค่าตั๋ว นี่ดูเพื่อน
ถึงแล้วเรา กล้องช้ามาก
ออฟโรดโชว์รูปหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ครับ
โชว์รูปหน่อยได้เปล่า
ไม่แวะนะครับบาย
ไม่แวะแล้วจะเจอได้ไง
둘이서 너와 서로 눈치를 봐도
อ่าก็เดินมาในชุดเดรสสีเหลืองสวยงามมากนะคะ และแน่นอน กรี๊ดดังขนาดนี้ปุ๊กกี้หรือเปล่าคะ อ๋อไม่ใช่เนาะ ท่านที่สามค่ะ เอาดังๆต้าอูพิทยาแท้ชัว อันนี้ก็ พ่อเทพบุตรนะคะ ชอบ energy การไหว้ที่แบบ อีกนิดนึงถึงหัวเข่าแล้วนะคะ ถูกต้องเราเป็นรุ่นน้องเราต้องฝากตัวกับรุ่นพี่สวัสดีค่ะต้าอู เอาให้ครบทั้ง สิบแปด ทิศเลยต้าอูพี่มีเวลาทั้งวันไม่ใช่ โอเคต้าอูค่ะ ขอฮะ ดันดันดันเป็นหนังที่ควรดูกับเพื่อนหรือเป็นหนังที่ควรดูกับแฟน
คนดูทั้งกับเพื่อนกับแฟนถ้ามีแฟนก็ดูกับแฟนถ้ามีเพื่อนก็ดูเพื่อนถ้าไม่มีแฟนก็ดูเพื่อน
โอ โอเค มึงได้วิ่งแน่นอนค่ะต้าอูในแก๊ง สี่ศูนย์สี่ ใครหน้าหมั่นไส้ที่สุด
นักรบ
เพราะ
เพราะว่าชอบอวดฉลาด
พี่เต๋อนะคะ โอเค ถ้าต้องไปเช็คอินห้อง สี่ศูนย์สี่ คุณจะเลือกไปกับใครในแก๊ง
ไปกับเสือโคร่งเพราะเพราะเสือโคร่งตาตุ้ยน่าจะโดนผีหลอก
เพราะ โอเค ถ้าคุณกำลังนอนอยู่แล้วจู่ๆมีผีมานั่งปลายเตียงคุณจะ
มานั่งทำไมออกไป
เออในหนังน้ำมนต์เนี่ยจะมีรหัสลับเชฟผีสิง ถ้าเป็นต้าอูจะร้องเพลงอะไร
เป็นไรไหมถ้ามีใครสักคนรักเธอ
อะไรอะไรเดี๋ยวพี่โดนเก็บลิขสิทธิ์ไปค่ะผ่านค่ะ
ครับ
ต่อนะคะ ใครคือคนที่คุณจะโทรมาชวนดูหนังเรื่องนี้เป็นคนแรก
เอาเอารถ ไปแล้ว
ค่ะ ต่อนะคะ ใครคือคนที่คุณจะโทรมาชวนดูหนังเรื่องนี้เป็นคนแรก คิดคิดว่าดูจบแล้วเนี่ยออฟโรดจะพูดว่า
ดีมากพี่
คิดว่าตอนตื่นเต้นออฟโรด
ใครจะเรียกเมื่อกี้
ไปนานตรงร้องเพลง
คิดคิดว่าดูจบแล้วเนี่ยออฟโรดจะพูดว่า
ดีมากพี่
คิดว่าตอนดูหนังจะหัวเราะมานะ
ทันไหมเนี่ยเมื่อกี้
ไปนานตรงร้องเพลง
ข้อแรกเลยอ่ะ
ข้อแรกก็ยาวแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรฮะ
แล้วยังจะมาเป็นอะไรไหมอีก
อย่างน้อย
เป็นแน่ตอนเนี้ย
ผมยอมวิ่งเพื่อให้เพลงผมได้สู่สาธารณชน
โอเคก็จะปรบมือให้ต้าอู่นะคะโดนทำโทษนะคะ
งั้นเอาเหรียญมาเลยไหม
ดันดันดันเป็นหนังที่คุณดูกับเพื่อนหรือเป็นหนังที่คุณดูกับแฟน
คนดูทั้งกับเพื่อนกับแฟนถ้ามีแฟนก็ดูกับแฟนถ้ามีเพื่อนก็ดูเพื่อนถ้าไม่มีแฟนก็ดูเพื่อน
โอ โอเคมึงได้วิ่งแน่นอนค่ะต้าอู่ในแก๊ง สี่ศูนย์สี่ ใครหน้าหมันไส้ที่สุด
นักรบ
เพราะ
เพราะว่าชอบอวดฉลาด
พี่เต๋อนะคะโอเคถ้าต้องไปเช็คอินห้อง สี่ศูนย์สี่ คุณจะเลือกไปกับใครในแก๊ง
ไปกับเสือโคร่งเพราะเพราะเสือโคร่งตาตุ้ยน่าจะโดนผีหลอก
เพราะ โอเค ถ้าคุณกำลังนอนอยู่แล้วจู่ๆมีผีมานั่งปลายเตียงคุณจะ
มานั่งทำไมออกไป
เออในหนังน้ำมนต์เนี่ยจะมีรหัสลับเชฟผีสิงถ้าเป็นต้าอู่จะร้องเพลงอะไร
เป็นไรไหมถ้ามีใครสักคนรักเธอหมด
อะไรอะไรเดี๋ยวพี่โดนเก็บลิขสิทธิ์ไปค่ะผ่านค่ะต่อนะคะใครคือคนที่คุณจะโทรมาชวนดูหนังเรื่องนี้เป็นคนแรก
ครับ เอาเอารถ ไปกันต่อ
คิดคิดว่าดูจบแล้วเนี่ยออฟโรดจะพูดว่า
ดีมากพี่
คิดว่าตอนดูหนังจะหัวเราะมานะ
ทันไหมเนี่ยเมื่อกี้
ไปนานตรงร้องเพลง
ข้อแรกเลยอ่ะ
ข้อแรกก็ยาวแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรฮะ
แล้วยังจะมาเป็นอะไรไหมอีก
อย่างน้อย
เป็นแน่ตอนเนี้ย
ผมยอมวิ่งเพื่อให้เพลงผมได้สู่สาธารณชน
โอเคก็จะปรบมือให้ต้าอู่นะคะโดนทำโทษนะคะ
เตรียมมาเลย
เมื่อสักครู่ตอนอยู่ห้องพักมึงกูพูดไม่ได้อย่าให้กูพูดเยอะอย่าให้กูพูดเยอะสั้นๆโอเคค่ะพูดไม่ได้นะคะโอเค
ใช้เวลาไปเท่าไหร่คะ
ลักษณะเหมือนอาจารย์ชันแลมนะคะจากเนื้อคู่นะคะแต่ย้ำว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ร่อยแรงจริงๆ
ร้อยแรงสนุกค่ะ
โอเค น้อง
แล้วร้องว่าแต่ละท่อนกูยังไม่ได้ปล่อยซักอันเลย ลุ้นไปหมดลุ้นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
โอเค
ถือว่าเป็นการ spoil ที่ดีทำดีมาก
ต้าอู่ เอ่อ ต้าอู่จะบอกอะไรแฟนๆไหมคะที่จะลุ้นอยู่ว่าต้าอู่จะทันไหมสิบข้อ
ผมจะพยายามทำให้เร็วที่สุดครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่วิ่งครับวันนี้
โอเค พร้อมนะคะ ถามปุ๊บปุ๊บตอบปั๊บปั๊บถามปั๊บปั๊บตอบปุ๊บปุ๊บ
ครับ
เริ่มสุขีรันดันดันเป็นหนังที่คุณดูกับเพื่อนหรือเป็นหนังที่คุณดูกับแฟน
คนดูทั้งกับเพื่อนกับแฟนถ้ามีแฟนก็ดูกับแฟนถ้ามีเพื่อนก็ดูเพื่อนถ้าไม่มีแฟนก็ดูเพื่อน
มึงได้วิ่งแน่นอนค่ะต้าอูในแก๊งสี่ศูนย์สี่ใครหน้าหมันไส้ที่สุด
นักรบ
เพราะ
เพราะว่าชอบอุฉลาด
พี่เต๋อนะคะโอเคถ้าต้องไปเช็คอินห้องสี่ศูนย์สี่คุณจะเลือกไปกับใครในแก๊ง
ไปกับเสือโคร่ง
เพราะ
เพราะเสือโคร่งตาตุ้ยน่าจะโดนผีหลอก
โอเค ถ้าคุณกำลังนอนอยู่แล้วจู่ๆมีผีมานั่งปลายเตียงคุณจะ
มานั่งทำไมออกไป
เออในหนังน้ำมนต์เนี่ยจะมีรหัสลับเชฟผีสิงถ้าเป็นต้าอู๋จะร้องเพลงอะไร
เป็นไรไหม
เดี๋ยวพี่โดนเก็บลิขสิทธิ์ไปค่ะผ่านค่ะต่อนะคะใครคือคนที่คุณจะโทรมาชวนดูหนังเรื่องนี้เป็นคนแรก คิดคิดว่าดูจบแล้วเดี๋ยวออฟโรดจะพูดว่า
ดีมากพี่
คิดว่าตอนหนังจะว่า
ใครจะเรียกเมื่อกี้
ไปนานตรงร้องเพลง
ข้อแรกเลยอ่ะ
ข้อแรกก็ยาวแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรฮะ
แล้วยังจะมาเป็นอะไรไหมอีก
อย่างน้อย
ตอนเนี้ย
ผมยอมวิ่งเพื่อให้เพลงผมได้สู่สาธารณชน
โอเคขอบคุณให้ต้าอู่นะคะโดนทำโทษนะคะ นะคะ
ใช้เวลาไปเท่าไหร่นะ
ลักษณะเหมือนอาจารย์ชันแลมนะคะจากเนื้อคู่นะคะแต่ย้ำว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ร่อยแรงจริงๆโอเค
ร้อยแรงสนุกค่ะ
นอกจากนักแสดงทั้งห้าแล้วนะคะเรายังมีนักแสดงอีกท่านหนึ่งนะซึ่งวันนี้เนี่ยติดภารกิจต่างจังหวัดมาร่วมงานกับเราไม่ได้นะคะนั่นก็คือพี่นุ้ยนั่นเองแต่ว่าวันนี้เนี่ยพี่นุ้ยก็ฝากวิทยามาทักทายแฟนๆทุกคนนะคะเดี๋ยวนักแสดงเชิญแหวกแป๊บสักครู่นะคะขอให้พี่นุ้ยนี่อ่ะพี่นุ้ยส่งเสียงมาได้เลยค่ะ
แต่เราปล่อยจอยอยู่แล้ว
อ่าเราปล่อยใจปล่อยใจอยู่
ปล่อยใจใช่แล้วก็คือพอเป็นพี่เสือเป็น จี ดี เอช อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นพี่เต๋อที่เราเคยเจอตั้งแต่เด็กมันทำให้เราแบบเหมือนสบายใจไปด้วย
เคยเจอเมื่อเด็ก
สิบแปดสิบเจ็ดไง
คือตอนที่หนูเด็ก
ใช่อ่ะที่สิบปีนะ
เก๋มากใส่กรอบก่อนนะคะเชิญก่อนได้เลยเดินเข้าบ้านนะ
น้องใหม่ดาวิกาที่นั่งอยู่นะ
ไหนย่า
อ๋อครับ
โอ้ยสวัสดีค่ะ
ถ้าผมจะวิ่งเพื่อใครผมวิ่งเพื่อเขาเท่านั้นครับ
โอ้ my god
โอ้โหดูเนี่ยคนเราพี่ปุ๊กกี้ครอบครัวมา พี่ต้าเหนิงเดี๋ยวพี่เจเจมา
อ่าฮะ
พี่พี่ใหม่มา
แล้ว
ต้าอูพี่ออฟโรดมา
แล้ว อาอาไทยกำลังอาไทยจะสื่อว่าอะไร
ใครสนใจอยากมาดูหนังเป็นเพื่อนผมตอนนี้ ดี เอ็ม มาได้เลยนะ เร็วๆเลยนะครับผม ต้องการมาก
เรามีตั๋วอันนึงรออยู่ใช่ไหมแต่ถ้าไปก็คือนั่งแต่เก้าอี้ว่างนะคะ
ครับผม
โอเค
ครับ
แต่พร้อมนะ
ครับ
งานพร้อมจับเวลานะคะถ้าพร้อมแล้วไปสุขีกันแล้วนะเป็นหนังตลกหนังตลกมาก
หนังตลกมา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 ก
โอเคแก๊งสี่ศูนย์สี่ใครตลกสุด
ผมนี่แหละ
อ่ะมึงจำมุกที่มึงเล่นแล้วตลกได้ไหมอ่ะ
ขอชั่วโมงหนึ่ง
อันนี้มีในคำถามอ่ะ
นี่นี่นี่จำมุกที่ตัวเอง
หนึ่งสองสาม อีกทีครับหนึ่งสองสามขอตัวกลัวทีนึงกลัวกลัว โอเคนี้ไม่เอาป้าย
กระโดดไหมล่ะกระโดดกระโดดได้ไหมกระโดดออกมา
กระโดดออกมาจากรูเนี่ย
โอ้โห
พุ่งมาพี่นะ
ออกออกไงนะ
คิดว่าตัวเองจะหัวเราะแบบไหนตอนดูหนัง ค่ะต่อนะคะใครคือคนที่คุณจะโทรมาชวนดูหนังเรื่องนี้เป็นคนแรก คิดคิดว่าดูจบแล้วเดี๋ยวเราจะพูดว่า ดีมากพี่ คิดว่าตอนดูจบแล้ว มันเรียกเมื่อกี้
ไปนานตรงร้องเพลง
พี่อูเก่งมาก เก่งมากจริงๆ
จะมีแรงเล่นมามันทางว่าก
ขอบคุณครับในนั้นไม่ค่อยหล่อนะฮะ
เอ้ยหล่อ
กลัวจังเลย
เดี๋ยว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 มา หนึ่งหนึ่งสองสาม นับนะครับอีกหนึ่งที่ หนึ่งสองสาม
ลองพี่ดีนะมาหนึ่งสอง สองและหนึ่งสอง
ผมขอกล้องนี้ด้วยนะครับ หนึ่งสองสามสามสองหนึ่งสอง ร้อยครับ
กล้องนี้หน่อยนะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ครับ
เดี๋ยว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 มา หนึ่งหนึ่งสองสาม ครับหนึ่งนะครับอีกหนึ่งที่ หนึ่งสองสาม
ลองพี่ดีนะมาหนึ่งสองหนึ่งสองและหนึ่งสอง น่ากลัวนะน่ากลัว
เลี้ยงป๊อปคอร์นหน่อย เลี้ยงด้วยเลี้ยงด้วย
그대 나와 같다면 시작인가요?
แค่ม ตาฉันนั้นจะบอกก็เวจะบามันจะที่จะมาจะพอกทะเลมาเฮ้ย ตัวจริงไหมเนี่ย
ตัวจริง
รหัส
แค่ฉันมีเธอ
นี้ไม่มีใครใหม่
เฮ้ย ตัวจริงไหมเนี่ย ตัวจริงดิ ลา ลาลา ลาลาลา
เธอมาทำให้เรา
จริงดิ
รหัสมา
ชอบฉันก็พูด
เสียเวลาอยู่กัน เพราะว่าฉัน
เฮ้ย เนื้อเพลงแปลกๆ
จริงดิ รหัสมา ชอบฉันก็พูด เสียเวลาอยู่กัน เพราะว่าฉัน
เฮ้ย เนื้อเพลงแปลกๆ
เล่นไหมเฮ้ยตัวจริงปะเนี่ย
ใจเต้นมากเลย ไม่แล้วก็พี่เงาะตัวจริงปะเนี่ย
อ้าว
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 เอาดิเล่นอีกได้ทั้งคืนอ่ะเอาเลย
ทำไมน้ำมนต์เท่าจัง เอาเลยบ๊ายบาย เอาเลยบ๊ายบายเอาเลยกลับบ้านดีๆนะ พี่อูขอเฮพีหน่อยขอเฮพีได้ไหมเดี๋ยวร้อยล้านเลยร้อยล้านพี่อูตัวจริงไหมกลับบ้านดีๆค่ะพี่อู
ปีนี้เป็นปีที่
หนังสนุก
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
อุ้ยอุ้ย
ทำการคนนี้เลยเหรอ ได้ครับ
หนังสนุกไหมครับ
สนุกมากครับรอเลย
จะยืนจะยืน
ขอโค้ดรับหน่อยโค้ดรับหน่อย
พี่อูตัวจริงไหมเนี่ยโค้ดรับโค้ดรับขอโค้ดขอโค้ด
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว ล็อก บ๊ายบาย
บาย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  อุ้ย
再见再见。